หลานได้เป็นนายคือภูมิใจหลายแต่ว่าไงเออแน่นอนแท้วะเอออาคารสิบเขาได้เป็นนายคนหนึงแล้ว เออ
เอาลูก
แน่นอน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 
ได้ได้เป็นนายเขาเลยดีใจเขาเลยฉลอง
เออ ฉลอง เออ
โอ้แจ็คบอสได้เป็นนายลูกชายเราเป็นนาย
ได้เป็นนายแล้ว
ภูมิใจป่ะครับที่หลานเป็นนาย
เออดีใจ
ภูมิใจ งง
เออ
สัมภาษณ์พ่อเราพนาไปสัมภาษณ์พ่อเรา
นายน้องครับภูมิใจป่ะครับหลานเป็นนาย
โอ้ยภูมิใจร้ายค่ะ
โอ้ย
ร้านไส้เป็นนาย
นางบดครับภูมิใจป่ะครับหลานเป็นนาย
โอ้ยภูมิใจหลาย
โอ้ยเต็มที่ป่ะครับเต็มที่ป่ะเต็มที่โอโอเคครับ
อันนี้ก็ภูมิใจคือกันค่ะที่หลานนั่นไส้ได้เป็นนายอาจจะว่านายหยังไม่รู้จัก ซื้อหยังเหรอนายหยังเหรอ
บอคลิปคลิปตอนต้นมีแล้วครับจะ
เตี้ย
กลับไปติดตามตอนคลิปตอนต้นนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะเด้อที่อัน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 ลูกไส้ได้เป็นนายเลี้ยงฉลองวันนี้ค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ
ปาได้ครับ
จ้า
ดีป่ะครับที่ร้านเป็นนายครับ
ดีใจตั้งค่ะจองไว้ตั้งอันอนุบาลสองขวบจนว่าฮอด
จักปีครับจักจักจักปีแล้วครับจักปีแล้วครับจักปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้ยดีใจคนละปีหาสิบห้าปีแล้วรอคอยมากเลย
เออจองแต่อนุบาลเข้า
เอ้าเออ
จ้า
ป้าดีใจป่ะครับที่ว่าร้านเป็นนายครับ
ดีใจค่ะ
ร้านอายุจะขวบแล้วครับ
สิบห้า
ผู้ใดล่ะ
แน่นั่นอะไรมั้ย เอาเจ้านัดกันมากวันนี้
โอ้ ผู้ใดล่ะ
ได้ปั๊มได้ปั๊ม
โอ๊ย
โอ้ยนี่ไงบรูเรียนอยู่
สิบห้าบอก
ร้านไหนเป็นนายร้านไหนเป็นนาย
มาบอกกันแน่ดีใจ โอ้ยบ่รู้ว่าเป็นนาย
นิดครับนิดครับนิดนิดนิดดีป่ะครับ
จากเด็กชาย
ที่น้องไหนเป็นนาย
ดีใจค่ะ
นิดมองมองมอง ดีใจมาปะครับดีใจมาปะ
ดีใจมาก
เอ้าพอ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 อ่าพอดีใจปะครับที่ดูได้เป็นได้ครับ
พอเด้อ
เอ้าได้เป็นนายก็ซ้ำนี่แหละเนาะซัวได้ได้ลูกไผ่ซ้ำได้
อ้าวภูมิใจก็พอเพิ่นนะครับโอ้ยพอเพิ่นอยากจะเป็นลูกในลูกสะใภ้แล้วครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แม่เพิ่นครับแม่เพิ่นโอ้ยแม่แม่ครับ
ภูมิใจว่าแม่แม่คุณแม่ลูกเองได้ภูมิใจว่า
แม่ครับ โอ้ยแม่เพิ่นอายกล้องครับโอ้แม่เพิ่นอายกล้อง โอ้ยตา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 ยเอาเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นคุยตามตามแม่เพิ่นอ้าว
ตัวละมั้ง
เอาคุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้แม่นะครับ แม่เขาดีใจขนาดไหนก็แม่เขาไม่ได้เขา
แม่ดีใจก็พอแต่ว่ากล้าเว้า
อ๋อโอเคครับ ดีใจขนาดไหนครับ
บ่รู้อันนี้รู้ในใจเขา
ผู้รู้เบิ่งกันไปครับ
ตั้มใส่แล้วไปจุก
โอเคครับ เอาตามนี้นะครับ เพราะว่า
ลวก โคตรแซ่บ
ในช่องนี้ก็คือพากันมามวนตามวิถีของ
เดี๋ยวมานี่
คนใส่แรงงานครับ
เดี๋ยวสั่งสตอรี่ให้ครับ
อ่าโอเคครับ มีคน
ยังก่อน เจ้าเจ้าเจ้าคาดไปเนี่ย
บอกขาดครับ
คาดได้ไหมล่ะ
บอกอัดอัด
อ้าวสตอรี่ไม่โอ้
บอกอัดอัดอัดเร็ว
โอ้ยเจ้าเนี่ย
เอาเลย
เอาเอาเอา
เอา
เอา
ว่าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าปั๊บ
อ่า
นี่ครับเมื่อนี้เพื่อนหลานไอ้ลูกหลานเนี่ยเพื่อนได้เป็นนายครับ
อ่าครับ
ก็เลยมาเรียกสลองกันพ่อแม่เพื่อนดีใจครับ นี่ครับทายเบิ้งพี่น้องนะครับหลายๆ คนมันล่วงสลองกันเนี่ยเออแล้วย้อนว่าลูกหลานได้เป็นนายครับ
อ่า
เออ นี่เลยครับ นี่พ่อเพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นผู้สลองไงครับ ผมนี่ มามาร่วมมาร่วมมาร่วมครับ ผมมาร่วมครับมาร่วมครับเพิ่นน่ะ ดีใจน้ำลูกน้ำหลานได้เป็นนายครับเพิ่นมาสลองน้ำกันปั๊ดยืนนี่
ครับ เบิงเบิงครับ เบิงยศยศเพิ่นครับยศเพิ่นครับยศเพิ่น
โอ้
เบิ่ง
อันนี้ลืมครับลืมลืมไปยูเว่นครับลืมไปยูเว่นผมเล่นเอ็มขึ้นขอโทษครับ ขอโทษหลายๆครับผมไปยูเว่นครับขึ้นเด้อครับ ทำเลย
เอาครับ เอาตามนี้ครับ พอดี เอางานตามนี้ครับ เพราะว่าอาจจะอาจจะได้เวลาสำพ่อหมอแล้วครับ เดี๋ยวจะ อาจจะกินไปตาม เวลาเลยครับ ขอบคุณหลายครับที่ติดตาม